อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของในงานของ งานศิลปาชีพนะครับ ที่ของใน ที่ของพระพันปีหลวงนะครับ ที่พระราชินีในรัชกาลที่ 9เปิ้นได้สนับสนุนนะครับ มันก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับ แล้วก็หลายงานนะครับ ที่ พระราชินีนะครับ หรือว่าพระพันปีหลวงนะครับ เปิ้นได้สนับสนุนตั้งแต่การงานทอผ้านะครับ จะเป็นงานทอผ้าเพราะว่าวันนี้จะเป็นงานหัตถศิลป์หัตถกรรม ทางบ้านเราเลยนะครับ จะเป็นของล้านนาไทยนะครับ เขาจะอยู่ ในชีวิตประจำวันนะครับ บางสิ่งบางอย่าง เขาจะได้อยู่ อะไรนะมันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา นะครับ โดยเฉพาะ ถ้าจะเห็นได้ชัด นะครับ ก็คือ งานปีใหม่เมือง นะครับอย่างพ่อ ตุงที่สองราศี อันนี้ก็แม่นครับเนี่ย ตุงหมูนี่นะครับ แม่นหมดเนาะอันนี้เขาเป็นห้องว่างานหัตถศิลป์นะครับเนาะที่เปิ้นตัดแต่งลวดลายต่างๆนะครับอย่างอย่างก็คือปอยหลวงที่อันเป็นตุงเป็นอย่างอันนี้ก็ จะเป็นกระดาษสานะครับ กระดาษสาที่ผมได้ทำไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษสาจาก ต้นกล้วย นะครับ ต้นปอสาต้นกล้วยนะครับ วัสดุแต่ละอย่างความแข็งแรงหรือว่าวัสดุแต่ละชนิดนั้น มันจะมีความที่แตกต่างกัน นะครับ มันมีความที่ มันแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันสีชมพูนั่นจะเป็นกระดาษสาจาก ต้นปอสา อันนี้จะเป็นนั้นเยื่อกล้วยผสม กระดาษ A4 นะครับเขาจะเอาความเนียนเนาะและความละเอียดของเปิ้น อันนี้จะเป็น ในส่วนของฟางข้าว นะครับณปัจจุบันนี้ผมจะเอาฟางข้าวเพราะอะไรอย่างเพราะว่าฟางข้าวนั้น หาได้ง่ายจากพื้นที่ของเรา นะครับศูนย์การเรียนรู้ก็มีการปลูกข้าวนะครับ รอบๆศูนย์การเรียนรู้ก็มีการปลูกข้าวนะครับก็เลยหาได้ง่ายเขาบ่ต้องไปตัดต้นปอสานะครับ บางคนแค่ อย่างแค่ยางมันเนาะแค่ยางก็เลยคำอย่างนี้ครับ ผมก็เลยเอาไม่ยากครับ กระบวนการในการทำก็คือเอาวัสดุพวกนี้มาต้มกับ โซดาไฟ นะครับ โซดาไฟอย่างน้อย ถ้าหากว่าเป็นฟางเข้า4 ชั่วโมง นะครับ จากนั้นเขาก็ล้างน้ำของน้ำโซดาไฟออกให้มันหมดเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอามาตำหรือเอามาปั่นเอาก็ได้ นะครับ จากนั้นเขาก็เอามาทำเป็นกระดาษนะครับ โดยมีอะไรวะเป็นห้องว่าเป็นตะแกรงนะครับ ที่ทำเป็นที่มันเป็นแบบของกระดาษนะ แผ่นเฟรมนะครับ อันนี้เห็นอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยหน้าฝนมาได้นี่จะแบกไว้แล้ว นะครับ นะอันนี้เป็นห้องอะไรเนาะ <laughs> บ้านเขามาแต่ก่อน <laughs> นะครับ หน้าฝนนี่แบกกันไปแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานนะครับ ที่อันเป็นห้องว่าเป็นงานการสานเนาะ งานสานนะครับทอผ้างานจักสานนะครับ งานเครื่องเงินเครื่องเขิน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มงานของงานศิลปาชีพนะครับ และมีอีกอย่างหนึ่ง พูดมา อันนี้ งานผ้า อันนี้ก็จะเป็นงานทอผ้างานหัตถกรรม หรือว่างานใช้มือในการประดิษฐ์ อันนี้ก็จะเป็น ย่ามหรือว่าเป็นถุงนะครับ อันนี้จะเป็นของชนเขานะครับ เผ่ากะเหรี่ยง เนาะ ที่เขาจะหันเขานะครับ เคยถ้าหากว่าเขาไม่แอลตามกาดเขาจะห้อยกระเป๋าเนี่ย ถามว่ามันแข็งแรงก็แข็งแรง แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ความสวยงามไหน ความสวยงามก็คือ ลวดลายของผ้าที่มันปักด้วยมือทอด้วยมือนะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกชนเขาเผ่าแห่งเผ่าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นของเผ่ามก นะครับพี่น้องมงเขานี่แหละ อันนี้จะเป็นผ้าที่เขาจะเอาไปยิบที่มันเป็นเสื้อเป็นแถบแบบนี้ครับ หรือว่าปลอกแขนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของชนเผ่ามกนะครับ อันนี้เย็บมือ 100% ครับ อันนี้จะยิบมือ 100% นะครับ อันนี้ไม่ใช่ยะเป็นของแฟนผมเนี่ย <laughs> อันนี้แฟนผมเป็นคนยิบเนาะ ครับ อันอย่างเราเขาว่า อีกอย่างหนึ่งแม่แฟนผมนะครับ ยิบจะยิบผ้าปักลายโม่งเนี่ยส่งให้กรมส่งเสริมงานศิลปาชีพทุกปีเลย นะครับ ยังมีอีกหลายมีเห็นหลายอย่างครับเหรียญ นี่ครับลายของเปิ้ลมันจะอยู่ตรงหน้านี่ นะครับ แผ่นหนึ่งนี่เขาขายอยู่ประมาณสัก อันนี้น่าจะประมาณสัก200-300 บาท นะครับ ผมไม่ได้เอาชุดมา ผมครับชุดโม่ง <laughs> ครับ